นิยายเสียงเรื่อง มาสุฟ้าโปรด อี พี ที่หนึ่ง ยายของประกุดแต่ง ขอบคุณภาพจาก Google มาพบกับนิยายเรื่องใหม่ของคุณยายของประกุดนะคะ มาติดตามว่าความรักของฟ้าโปรดและมาสุจะสนุกแค่ไหน ไปฟังกันเลยค่ะ สวัสดีครับ ผมชื่อนาย ฟ้าประธานหรือว่าฟ้าโปรด เป็นเด็กเฟรชชี่ปีหนึ่ง เรียนการตลาด ตอนนี้ผมมีอุดมการณ์ที่แน่วแน่ ว่าผมจะต้องหาชมรมอยู่ให้ได้ เพราะอะไรนะหรอ ผมอยากจะหาแฟนให้ได้นะสิ โสดมาตั้งนานแล้ว จนป่านนี้ก็ยังไม่มีแฟนเลย ผมก็ได้แต่นั่งกลุ้ม จนเพื่อนของผมที่ชื่อว่า น้ำเหนือและทะเลใต้ สองคนเนี้ยเป็นพี่น้องกัน แต่ว่าน้ำเหนือน่ะ มันเกิดก่อนพวกเราสองปี แต่ด้วยเพราะว่าอยากเรียนอยู่กับน้อง มันก็เลยยอมซ้ำชั้นตั้งแต่ปสาม จนตอนนี้มันก็ได้เรียนปีหนึ่งพร้อมน้องด้วยสมใจ น้ำเหนือบอกว่า นี่ฟ้าโปรดเลิกอุดมการณ์ที่จะหาเมียสักทีเถอะ เนี่ยไปชมรมไหน ก็เข้าไม่ได้สักชมรม ฟ้าโปรดเลยบอกว่าไม่ได้หรอก นี่คนอื่นน่ะทำไมต้องบอกต้องย้ำด้วย นี่น้ำเหนือนายไม่รู้หรอกว่าคนตัวเล็กอย่างเราน่ะ แค่พูดย้ำว่าจะไปเป็นเมียคนอื่นเนี่ย ก็เจ็บจี๊ดที่หัวใจแล้ว เรามีอุดมการณ์ เราจะไม่ไปเป็นเมียใคร เราจะหาเมียเป็นของตัวเอง ทะเลใต้เลยบอกว่า นายก็ตัวเล็กน่ารักแบบนี้ ยอมยอมไปเถอะ ถ้ามีใครมาขอเป็นแฟน ก็ยอมยอมรับไปเถอะ อย่าเรื่องมากนักเลย เดี๋ยวก็โสดอยู่บนคานหรอก ฟ้าโปรดเลยบอกว่าไม่ได้หรอก อุดมการณ์ของเราจะต้องหาเมียให้ได้ เราจะไม่ไปเป็นเมียใครเด็ดขาด ฟ้าโปรด คนที่สูงแค่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม ตัวกำลังเล็กน่ารัก หน้าขาวๆ ตัวขาวๆ ออกตี๋หน่อยๆ จนหนุ่มๆชอบมาแซว แต่ว่าฟ้าโปรดน่ะ เขาไม่อยากจะไปเป็นแฟนแบบนี้ให้ใครนะสิ เขาเลยพยายามที่จะเข้าชมรมต่างๆ แต่ว่าไปชมรมฟุตบอล ก็ดันสอบไม่ผ่าน คัดเลือกไม่ผ่านซะงั้น เข้าชมรมว่ายน้ำ ก็ดันคัดเลือกไม่ผ่านอีก ไหนจะชมรมการแสดง เขาก็ให้ไปเป็นแค่ต้นไม้และก้อนหิน จนทำให้ฟ้าโปรดถึงกับปวดหัว ตอนนี้นะเหรอ มีอยู่ชมรมเดียวแล้วล่ะที่ต้องเข้า คือชมรมทำอาหารนะสิ น้ำเหนือเลยบอกว่า เอาน่ะ เพื่อเพื่อน เหลือชมรมสุดท้ายแล้ว เนี่ย ก็ไปเข้าชมรมทำอาหารทั้งสามคนนั่นแหละ ฟ้าโปรดเลยบอกว่า มันจะดีเหรอ ทะเลใต้เลยบอก ทำไมจะไม่ดีล่ะ สาวๆ ก็อยู่ชมรมนี้กันทั้งนั้นแหละ ไป อย่าคิดมาก ไม่งั้นน่ะ เลยเวลาไม่มีชมรมอยู่ เดี๋ยวก็ไม่ผ่านกิจกรรมหรอก ทั้งสามคน ก็เลยต้องไปสมัครที่ชมรมทำอาหารด้วยกัน แต่ว่าที่ชมรมทำอาหาร ทำไมสาวๆถึงได้น้อยขนาดนี้ ดูสิ นอกจากรุ่นพี่ปีสามปีสี่สองคนแล้ว นอกนั้น ก็แทบจะไม่มีผู้หญิงเลย ฟ้าโปรดเลยสะกิดเพื่อน เรามาชมรมร้างหรือเปล่า ทำไมดูสิ มีกันอยู่แค่หกคนเองอะ รุ่นพี่ปีสี่ที่เห็นว่ารุ่นน้องมาสมัครที่ชมรม ก็ดีใจยกใหญ่ ไปสมัครมาให้กรอกเรียบร้อย แล้วรุ่นพี่ปีสี่คนนี้ ที่เป็นประธานชมรมก็คือพี่แพรวนั่นเอง ดีต้อนรับน้องๆทั้งสามคนนะคะ ชมรมของเราคนไม่เยอะ แต่พี่ดีใจมากเลยที่มีน้องๆเข้ามา เอาล่ะ น้องๆทั้งสามคนถนัดทำอาหารอะไรกัน ฟ้าโปรดเลยบอกว่า ผมเจียวไข่ทอดไข่ต้มไข่เก่งมากเลยครับ ส่วนน้ำเหนือและทะเลใต้บอกว่า เขาทั้งสองคนต้มมาม่าเก่งมาก นินที่เป็นรองประธานได้ฟังก็ถึงกับปวดหัว เออ แล้วทำไมน้องๆถึงอยากเข้าชมรมทำอาหารกันล่ะคะ ฟ้าโปรดเลยบอกว่า น้ำเหนือบอกว่าชมรมนี้สาวๆเยอะ แต่ผมทำไมเห็นพี่แค่สองคนเป็นผู้หญิงล่ะ นอกนั้นมีแต่ผู้ชายอีกสี่คน แพรวเลยบอกว่า อ๋อ ชมรมเราอ่ะ เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยเป็นที่นิยมเท่าไหร่ แต่ก็ยังดีนะที่มีน้องๆเข้ามา น้อยแบบนี้แหละ จะได้อบอุ่นดูแลกันทั่วถึง เอาล่ะ ถ้าทำอาหารไม่เป็นก็เรียนรู้พื้นฐานไปก่อน รับรองว่าน้องๆอยู่ที่นี่ จะต้องทำกับข้าวทำขนมเป็นอย่างแน่นอน แล้วฟ้าโปรดกับเพื่อนอีกสองคน ก็ไปทำความรู้จักกับเพื่อนๆในชมรมที่เหลือ ก็จะมีกุ๊กไก่ เร สีส้ม และบิ๊ก ทั้งสามคนสนิทกับเพื่อนๆเร็วมาก เพื่อนๆในชมรม ก็ให้คำแนะนำต่างๆ จนพอเลิกชมรมฟ้าโปรดเลยพูดกับเพื่อนว่า นี่น้ำเหนือ เราจะรอดจริงๆหรอ ดูแล้วมันก็ยากเหมือนกันนะ ทำกับข้าวเนี่ย แล้วอีกอย่างไม่เห็นมีสาวๆ ที่จะให้จีบเลย น้ำเหนือเลยบอกว่า นี่ไม่แน่ เผื่อเราทำกับข้าวเก่ง เป็นเชฟฝีมือดี สาวๆอยู่ชมรมข้างๆ เขาเห็นในความสามารถของเรา อาจจะตกหลุมรักเราก็ได้ ทะเลใต้เลยพูดเสริม ใช่ ไอ้ฟ้าโปรด อย่าเพิ่งท้อแท้ใจไป ดูสิ เราสองพี่น้องน่ะ ก็ยังเสียสละเข้าชมรมทำอาหารกับนายเลย ฟ้าโปรดเลยบอกว่า ที่เข้าชมรมด้วยน่ะ ไม่ใช่เพราะว่า อยากจะหาของกินอร่อยๆหรือเปล่า พวกนายสองคนน่ะยิ่งตะกระอยู่ สองพี่น้องได้ยินแบบนั้นก็ถึงกับหัวเราะ อะไรกัน เราอะหวังดีกับเพื่อนนะ อยากให้เพื่อนน่ะ ได้เจอสาวๆเยอะๆไง แต่ไม่เป็นไร ไม่ต้องเสียใจไป นี่ดูอย่างพี่แพรวกับพี่นินสิ สองคนนั้น ก็สวยอยู่นะ นี่นายก็จีบเลยสิ ฟ้าโปรดเลยบอกว่า โอ้โห ตัวสูงเท่ากันสักขนาดนั้น หุ่นยังกะนางแบบ เขาจะมามองคนที่เตี้ยม่อต้ออย่างเราได้ยังไงล่ะ ดูสิ เขาทำจับหัวลูบหัวเราน่ะ อย่างกับเป็นตุ๊กตา เขาคงจะมาชอบเราล่ะ น้ำเหนือเลยบอกว่า นี่ อายุเราอ่ะ ก็ยังไม่ถึงยี่สิบดี กินนมตอนนี้ยังทันหรือเปล่า แล้วเขาก็หันไปมองฟ้าโปรด ฟ้าโปรดเลยบอกว่า คงไม่ทันแล้วล่ะ กินวันละสองลิตรทุกวันเนี่ย พุงจะออกอยู่แล้ว ไม่เห็นจะสูงขึ้นเลย ไม่เป็นไร แค่เรื่องความสูงเอง แต่เรื่องความเท่อะ เราอะไม่เป็นสองรองใคร ทะเลใต้เลยบอกว่า ถ้าอยากเท่ ทำไมไม่ไปเรียนวิศวะตั้งแต่แรก หรือว่าสถาปัตย์ล่ะ ฟ้าโปรดเลยบอกว่า นี่ ตัวเล็กอย่างเราเนี่ย จะไปยกพวกเครื่องยนต์อะไรไหวยังไงล่ะ จะเรียนสถาปัตย์วาดรูปก็วาดไม่เป็น นี่เรียนบริหารนี่แหละ ดีที่สุด น้ำเหนือเลยบอก เออเออเออ ไม่ต้องคิดมาก ยังไงก็มีเราสองคนอยู่ แล้วแทนที่เพิ่งเข้าปีหนึ่งจะตั้งใจเรียน นี่อะไรตั้งใจหาแฟน ฟ้าโปรดเลยบอกว่า นายไม่รู้ถึงความเจ็บใจของเราหรอก เพื่อนๆของเราน่ะ มีแต่คนมาจีบ มีแฟนกันเกือบหมด มีแต่เราคนเดียว ที่ไม่มีใครคบ เพราะว่าเห็นเราตัวเล็กแบบเนี้ย มีแต่คนบอกว่าคงจะหาผัวได้ หาเมียไม่ได้หรอก เราเนี่ยเจ็บจี๊ดเจ็บจี๊ดอยู่อย่างนี้ไง ไม่งั้นเราไม่พยายามหาแฟนหรอก ทะเลใต้เลยบอก จะไปแคร์คนอื่นทำไมฟ้าโปรด แหม เรื่องแฟนเรื่องเนื้อคู่น่ะ ถึงเวลามันก็มาเองแหละ นายนี่ พูดยังไม่ทันขาดคำ ก็ไม่รู้ว่ามีฟุตบอลจากที่ไหน เตะมาโดนหัวฟ้าโปรดให้ ฟ้าโปรดถึงกับล้มตึ้ง หน้ามึน เห็นดาววิ่งวิ่งวิ่งเต็มหัว น้ำเหนือและทะเลใต้ก็ตกใจรีบก้มไปดูเพื่อน เฮ้ยฟ้าโปรดเป็นยังไงบ้าง เฮ้ย แล้วฟุตบอลมันลอยมาจากไหนวะ สักพักก็มีคนวิ่งมา เป็นรุ่นพี่ เขาเลยบอกว่าขอโทษด้วยนะครับน้องๆ เป็นอะไรหรือเปล่า พอดีพี่เตะแรงไปหน่อย น้ำเหนือเลยบอกว่า พวกผมสองคนอ่ะไม่เป็นไรหรอกพี่ แต่นี่เพื่อนผมนี่สิ ตาลอยเชียว ไม่รู้ว่าสมองกระทบกระเทือนหรือเปล่า น้ำเหนือมองผู้ชายคนที่เตะบอลมาถึงกับอึ้งสะกิดทะเลใต้ อีกใต้ ดูสิ หล่อ หล่ออย่างกับพระเอกแน่ สูงด้วย ผู้ชายคนนั้นไม่พูดพร่ำทำเพลง เขามาประคองหัวของฟ้าโปรดขึ้น แล้วพูดว่า น้องครับ น้องครับได้ยินพี่ไหม ตอนนี้ฟ้าโปรดกำลังรู้สึกเบลอๆมึนๆ แต่ว่าพอเขาลืมตาขึ้นมา เขาถึงกับอึ้ง ใครกันน่ะ หล่อมากเลย หล่อจนตะลึง หรือว่าเขาโดนฟุตบอลกระแทกหัว จนเขาเห็นเทวดาเนี่ย ฟ้าโปรดยังอึ้งอยู่ มิกหรือมาสุที่เตะฟุตบอลมาโดนหัวฟ้าโปรด เขาก็เป็นห่วง ไม่รู้จะทำยังไง เขาก็เลยช้อนตัวฟ้าโปรดขึ้นมา ดีนะที่น้องคนนี้ตัวเล็กหน่อย ถ้าจะอุ้มขึ้นหลัง ก็กลัวว่าจะกระทบกระเทือน เขาก็เลยอุ้มฟ้าโปรด โดยท่าเจ้าหญิง น้ำเหนือและทะเลใต้ถึงกับร้องว้าวขึ้นมา นี่มันพระเอกชัดๆ ดูสิ เหมือนเจ้าชายอุ้มเจ้าหญิงเลย สองคนที่มัวแต่อึ้งและตะลึงกันอยู่ ไม่ทันได้วิ่งตามไป เพราะว่ามิกได้อุ้มฟ้าโปรดไปที่ห้องพยาบาล พอไปถึงห้องพยาบาล เขาก็ให้พยาบาลที่ประจำอยู่ดูแล น้ำเหนือและทะเลใต้มาถึงพอดี มิกเลยบอกว่า เดี๋ยวให้คุณพยาบาลเขาดูให้ก่อน ถ้าไม่ดีขึ้นจริงๆ เดี๋ยวพี่จะพาไปที่โรงพยาบาลนะ ทั้งสองคนพยักหน้า ตอนนี้ฟ้าโปรดเริ่มดีขึ้นแล้วเลยบอกว่าไม่เป็นไรหรอกครับ ผมไม่เป็นไร ผมแค่มึนๆเท่านั้น มิกเลยบอกว่า แล้วปวดหัวหรือเปล่า เจ็บไหม ต้องไปสแกนอะไรหรือเปล่า ฟ้าโปรดเลยบอกว่า ผมไม่เป็นไรหรอกครับ ผมดีขึ้นแล้ว แค่มึนนิดหน่อยเอง ขอบคุณมากเลยนะครับ ที่พามาส่งห้องพยาบาล มิกเลยบอกว่า ไม่เป็นไร พี่ต่างหากที่ต้องขอโทษ ที่เตะบอลมาโดนนายน่ะ พี่ชื่อมิกนะ อยู่นิเทศปีสาม แล้วพวกน้องๆล่ะ ฟ้าโปรดเลยบอกว่า พวกผมอยู่การตลาดปีหนึ่งครับ ขอบคุณพี่มากนะครับ ผมไม่เป็นไรแล้วล่ะ พี่ไม่ต้องขอโทษผมแล้วล่ะ มิกเลยบอกว่า งั้นพี่ขอโทษจริงๆ เอาไว้ครั้งหน้า พี่เลี้ยงข้าวนะ เป็นการขอโทษที่ทำให้นายเจ็บตัว ฟ้าโปรดเลยบอกว่า ไม่เป็นไรจริงๆครับ แค่พี่พามาส่งห้องพยาบาล ก็ดีแล้วล่ะ ฟ้าโปรดพูดไปก็หน้าแดงไป เขาเห็นคนหล่อแล้วใจไม่ดีเลยจริงๆ จากนั้นมิกเลยบอก ถ้าอย่างนั้นวันนี้พี่ไปส่งที่บ้านละกันนะ ฟ้าโปรดเลยบอกว่าไม่เป็นไรหรอกครับ ผมกลับกับเพื่อนอีกสองคนได้ ขอบคุณพี่มากจริงๆเลย พี่ไม่ต้องห่วงนะ แล้วมิกเลยบอกว่า ถ้ามีอะไรก็มาหาพี่ได้ที่คณะนะ งั้นพี่ไปก่อนละนะ ก่อนไปมิกก็ยังยิ้มหวานอีก ทำให้ฟ้าโปรดถึงกับหน้าแดง น้ำเหนือที่เห็นมิกออกไปแล้วเลยบอกว่า นี่ไอ้ฟ้าโปรด อย่าบอกนะว่าเปลี่ยนใจอยากเป็นเมียขึ้นมาน่ะ ดูสิ เจอคนหล่อแล้วหน้าแดงซะขนาดนี้ หวั่นไหวละสิ ฟ้าโปรดเลยบอกว่า อะไรกัน เนี่ยก็แค่ปวดหัว เห็นคนหล่อก็เลยอิจฉาน่ะ คนอะไรก็ไม่รู้ สูงก็สูง หล่อก็หล่อ ไม่รู้ว่ามีแฟนหรือยัง ทะเลใต้เลยบอกว่า แหมนี่ขนาดไม่สนใจนะ ยังอยากรู้ว่าเขามีแฟนหรือยัง ฟ้าโปรดเลยบอกว่า เฮ้ย พวกนายนี่ เห็นไหมเนี่ยว่าเพื่อนเจ็บอยู่ แล้วพวกนายพาเราเดินไปแถวสนามบอลทำไมล่ะ ดูสิลูกบอลมันมีตาหรือเปล่า ไม่รู้ว่าหน้าเสียโฉมหรือเปล่าเนี่ย แบบเนี้ยจะหาแฟนได้หรือเปล่าก็ไม่รู้ น้ำเหนือเลยบอกว่า แล้วจะบ่นทำไม แหมทำเป็นบ่นแก้เขินนะ เจอผู้ชายหล่อเข้าให้ เขินตัวบิดเชียว ไปไปไป ได้กลับหอกัน แล้วเนี่ย เดินไหวหรือเปล่าล่ะ ฟ้าโปรดเลยบอกว่า เรื่องแค่เนี้ยจิบจิบ เดี๋ยวพวกนายพยุงเราไปละกัน ทะเลใต้เลยบอก แหมถึงกับให้พยุง เมื่อกี้อ่ะ เจอคนหล่อเข้าหน่อยถึงกับแข้งขาอ่อนเลยนะ ฟ้าโปรด ถึงกับเซ็ง ทำไมต้องชอบแซวเราด้วย ไปกลับห้องได้แล้ว หิวข้าวแล้ว หลังจากวันนั้นมา ทั้งสามคนก็เข้าชมรมและเริ่มหัดทำอาหารง่ายๆ ฟ้าโปรดก็บอกว่า ดูสิ แค่ทำกับข้าวง่ายๆเนี่ย ง่ายนิดเดียวเอง ต่อไปถ้ามีแฟนนะ เราจะทำกับข้าวให้แฟนเรากินทุกวันเลย น้ำเหนือบอกว่า แหม เพิ่งจะทำพะโล้เป็นอย่างเดียว จะทำกับข้าวให้แฟนทานทุกวัน หาแฟนให้ได้ก่อนไหม ฟ้าโปรดเลยบอก แหมพะโล้ก็กับข้าวอย่างหนึ่งไหมล่ะ ถ้าทำอย่างอื่นไม่ได้ ก็ทำพะโล้นี่แหละให้กินไปก่อน นายก็อย่าขัดนักเลย ทำอย่างกับนายสองคนน่ะมีแฟนนักแหละ ทะเลใต้เลยบอก เอ๊ะ ทำไมต้องมาแว้งกัดกันด้วย เพื่อนกันนะเว้ย เดี๋ยวพวกเราสามคนมาแข่งกันไหมล่ะ ใครมีแฟนก่อนน่ะ คนนั้นเลี้ยงข้าว น้ำเหนือเลยบอก ขนาดนั้นเลยเหรอ แหม ถึงต้องแข่งกันหาแฟน ก็อยู่เป็นหนุ่มโสดสามโสดแบบเนี้ยไม่ดีหรือไง กุ๊กไก่ที่ได้ยินแบบนั้นเลยถามว่า พวกนายสามคนเนี่ยสนิทกันจังเลยนะ แล้วเห็นบอกว่าจะหาแฟนหาแฟนน่ะ เจอคนที่ถูกใจหรือยังล่ะ ก่อนจะมีแฟนก็ต้องเจอคนที่ถูกใจก่อนนะ ถึงจะมีได้น่ะ แล้วเพื่อนๆก็พากันหัวเราะ ฟ้าโปรดเลยบอก ก็เหมือนจะเจอเจอนั่นแหละ แต่ก็ไม่รู้ว่าจะจีบเขาได้หรือเปล่า น้ำเหนือเลยบอกว่า อย่าบอกนะ ว่าพี่มิกคนนั้นน่ะ แหม เห็นมองตาเป็นมัน ขนาดจะกลับห้องก็ยังชวนผ่านแถวสนามบอลของนิเทศอีก ฟ้าโปรดเลยบอก นี่มันทางผ่านอยู่แล้วหรือเปล่า ทำไมต้องว่าเราด้วย ทะเลใต้เลยบอก แหม อ้อมไปอีกทางก็ถึงห้องเหมือนกัน แต่ไม่รู้ทำไมถึงชอบผ่านแถวสนามบอลนัก หรือว่าอยากโดนฟุตบอลกระแทกหัวอีก ฟ้าโปรดเลยบอกว่า แล้วจะอ้อมทำไมให้เหนื่อยล่ะ พวกนายนี่ แซวอะไรไม่เข้าเรื่อง แล้วเขาก็หันไปหาสีส้ม สีส้มนายทำอะไรอยู่หรอ น่ากินจังเลย สีส้มเลยบอกว่า เราทำบัวลอยไข่หวานน่ะ นายจะเอากลับไปกินที่ห้องด้วยไหมล่ะ ทำเยอะเลย น้ำเหนือและทะเลใต้พยักหน้า เอามาเลย เอามาเยอะๆ พวกเราชอบกินขนมหวาน คิดไม่ผิดเลยจริงๆ ที่เข้าชมรมทำอาหาร เนี่ยลาภปากทั้งนั้นเลย มีทั้งอาหารคาวอาหารหวาน ฟ้าโปรดเลยบอก หืม สีสันน่ากินจังเลย งั้นเราขอแบ่งไว้สักหน่อยนะ สีส้มพยักหน้า เอาเลยสิ เนี่ยเราทำไว้เยอะเลย พอเลิกชมรม ทั้งสามคน ก็หอบทั้งขนมและกับข้าวกลับห้องด้วย ฟ้าโปรดถือถุงขนมไปแล้วก็ยิ้ม น้ำเหนือเลยบอกว่า นี่ ยิ้มให้ถุงขนมแบบนี้ อย่าบอกว่าคิดอะไรกับสีส้มนะ ฟ้าโปรดเลยบอกว่าพูดอะไรไปทั่ว เราแค่เห็นว่าบัวลอยไข่หวานน่ะ หน้าตาดี เราก็เลยชอบมองดูสิ เหมือนสีพาสเทลเลย ทะเลใต้เลยบอก เห็นไหมล่ะ บอกแล้วเข้าชมรมนี้นะ ประหยัดค่าข้าวไปเยอะ แล้วเด็กๆอย่างพวกเราเนี่ยนะ เงินก็ไม่ได้ว่าเยอะเท่าไหร่ เดี๋ยวเรานะจะขยันเข้าชมรมทุกวันเลย แบบนี้ก็ไม่อดตายแล้วเนาะน้ำเหนือเนาะ เขาหันไปพูดกับพี่ชาย น้ำเหนือเลยบอกว่า ใช่ใช่ เราจะได้เอาเงินเนี่ยนะ ไปซื้อของที่เราอยากได้ ฟ้าโปรดเลยบอกว่า พวกนายสองคนนี่คิดมาเรียบร้อยแล้วแน่ๆเลย สักพัก ทั้งสามก็เดินผ่านทางสนามบอล วันนี้มาสุซ้อมบอลเสร็จ เขาเห็นว่าฟ้าโปรดเดินมาก็เลยทัก อ้าวน้องๆทั้งสามคน เพิ่งเลิกชมรมมาเหรอ ฟ้าโปรดที่เห็นมาสุเขาก็ยิ้มและตอบว่า ใช่ครับพี่มิก พวกเราเพิ่งเลิกแล้วก็กำลังจะกลับหอครับ แล้วพี่มิกซ้อมเสร็จแล้วเหรอ มาสุเลยบอกว่า อ๋อเสร็จแล้วครับ แล้วนั่นถืออะไรมา น่าทานเชียว ฟ้าโปรดเลยบอกว่า อ๋อบัวลอยไข่หวานน่ะ พี่มิกชอบหรือเปล่าล่ะ ทำมาเยอะเลย พี่มิกจะแบ่งไปสักถุงไหม มิกเลยบอกว่า เกรงใจนะครับ ฟ้าโปรดเลยบอก ไม่เป็นไรหรอกครับ เนี่ย มีเยอะแยะเลย เดี๋ยวทานไม่หมด เสียของแย่ ไม่พูดพร่ำทำเพลง ฟ้าโปรดก็ยื่นถุงขนมบัวลอยให้กับมิกไป น้ำเหนือและทะเลใต้มองหน้ากัน และพยักหน้าให้กันอย่างรู้ความ แล้วมิกก็เลยถามว่า แล้ว ปวดหัวหรือว่าเป็นอะไรหรือเปล่า ตั้งแต่ที่โดนลูกบอลโดนหัวน่ะ ฟ้าโปรดส่ายหน้าผมไม่เป็นไรแล้วครับ มิกเลยบอกว่า แล้ววันไหนว่างๆล่ะ พี่จะพาไปเลี้ยงข้าว ฟ้าโปรดยิ้มแล้วบอกว่า เรื่องแค่นี้เอง ทำไมจะต้องพาไปเลี้ยงให้สิ้นเปลืองด้วยล่ะ พวกผมน่ะ ก็อยู่ที่ชมรมทำอาหาร เดี๋ยววันหลังถ้ามีอะไรอร่อยๆ ผมจะมาแบ่งให้พี่มิกนะครับ มิกพยักหน้าแล้วบอกว่า ได้สิ พี่อยากทานได้ทุกอย่างเลยนะ ขนมหวานพี่ก็ชอบ มาสุได้ยินแบบนั้นก็ยิ้ม น้ำเหนือเลยบอกว่า เนี่ย อีกอย่างนะครับ พวกผมอ่ะเริ่มทำกับข้าวเป็นแล้วด้วย ฟ้าโปรดน่ะ มันทำไข่พะโล้เก่งด้วยนะพี่ ทะเลใต้เลยสมทบเข้าไปอีก ใช่ อีกหน่อย ฟ้าโปรดบอกว่าถ้าทำกับข้าวเป็นเยอะๆ จะทำให้แฟนทานทุกวัน แต่ก็อย่างว่าแล้วนะ คนโสด ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่จะได้ทำให้แฟนทาน มิกได้ยินแบบนั้นก็ยิ้มแล้วหันไปบอกกับฟ้าโปรดว่า ยังไงก็สู้ๆนะครับ ฟ้าโปรดพยักหน้า ถ้าวันไหน พี่มิกอยากลองชิมกับข้าวฝีมือผม เดี๋ยวผมเอามาฝากอีกนะครับ มิกเลยบอกว่า ไม่เป็นไรหรอกครับ รบกวนเฉยๆ ขอบคุณสำหรับบัวลอยนะ เดี๋ยวพี่ขอตัวก่อนนะครับ แล้วมิกก็เดินไป ฟ้าโปรดได้แต่ยืนยิ้ม น้ำเหนือและทะเลใต้สะกิดเพื่อนแล้วบอกว่า นู่นเขาเดินไปไกลนู่นแล้ว ยังยิ้มให้เขาอีก แหม นี่น่ะเหรอบอกว่าไม่คิดไม่คิดอะไรกับเขาน่ะ ฟ้าโปรดเลยบอกว่าจะแซวทำไมล่ะ ก็เห็นพี่เขาน่ารักดี น้ำเหนือเลยบอกว่า ก็ว่าแล้วเชียว อย่างไอ้ฟ้าโปรดเนี่ยนะ จะกินขนมหวาน อยู่ดีๆไปขอบัวลอยเข้ามา ว่าเราต้องมีแผนมาเอาใจผู้ชาย แหมไหนบอกว่าจะมีเมียมีเมีย ดูสิ อีกหน่อยก็คงไปเป็นเมียคนอื่นแหละ ฟ้าโปรด ตีแขนเพื่อนแล้วบอกว่า พวกนายพูดอะไรก็ไม่รู้ ไปไปกลับหอได้แล้ว หิวข้าวแล้วเนี่ย แล้วอีกอย่าง เดี๋ยวนี้เราก็กินขนมหวานแล้วด้วย อ๋อ บัวลอยเราให้พี่มิกไปแล้ว นายสองคนก็แบ่งให้เรากินด้วยล่ะ ทะเลใต้ถึงกับงง อะไรวะ เอาของตัวเองให้คนอื่น แล้วจะมาแย่งเพื่อนกินเนี่ยนะ ฟ้าโปรดเลยบอกว่า เพื่อนกันไหมล่ะ รีบกลับได้แล้ว ตั้งแต่วันนั้นมา ฟ้าโปรดก็พยายามที่จะเดินผ่านแถวสนามบอลเรื่อยๆ แต่ว่าช่วงนี้ไม่ค่อยเห็นพี่มิกเลย เขาชะเง้อชะแง้มอง จนน้ำเหนือและทะเลใต้ทักว่า นี่พี่เขาคงไม่มาซ้อมบอลทุกวันให้ผิวเสียหรอก ให้เขาพักบ้างเถอะ แล้วนี่อะไรเนี่ยชะเง้อชะแงะ บอกไม่สนใจเขา ถ้าบอกว่าชอบก็บอกมาตรงๆสิ สองคนนี่ก็เพื่อนไหมล่ะ ยังจะมีความลับกับเพื่อนอีก ฟ้าโปรดเลยบอก ก็พี่เขาน่ารักดี ยิ้มก็เก่งด้วย พอเขายิ้มทีก็ใจสั่น พวกนายนี่จะแซวทำไมก็ไม่รู้ ดูสิวันเนี้ยเอาขนมมาเก้อเลย น้ำเหนือเลยบอก ช่างกล้านะ ขนมน่ะ ก็ขอกับสีส้มมา แล้วทำเป็นมาให้ผู้ชายเอาหน้า ตัวเองน่ะทำได้แต่ไข่พะโล้กับแกงจืด เฮ้ย เพื่อนเรานี่ก็น่า ฟ้าโปรดเลยบอกว่า ก็พยายามเรียนรู้อยู่นี่ไง ทำเป็นตั้งสองอย่างแล้ว แค่นี้ก็เก่งไหมล่ะ จากคนที่ทำอะไรไม่เป็นน่ะ ไปเถอะ วันเนี้ยเดินมาเสียเที่ยวจริงๆเลย ไม่เห็นพี่มิกเลย ทะเลใต้เลยบอก นี่พี่เขาอะหน้าตาดีสักขนาดนั้นน่ะ ไม่ใช่ว่าเขามีแฟนแล้วหรอ นี่ก่อนที่จะจีบใครอะก็ต้องสืบให้รู้ก่อนว่าเราอะมีคู่ต่อสู้หรือเปล่า ถ้าเขายังโสดอะก็ว่าไปอย่าง ถ้าเขามีแฟนแล้วอะนายก็ต้องถอยเข้าใจไหม